เรามาดูแบบฝึกหัด 7.3 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะ จากรูปก็จะมีรูปวงกลม 1 รูปนะคะ แล้วก็อีก 1 รูปนะคะ แบ่งเป็น 10 ส่วนนะคะ แล้วก็ระบาย 2 ส่วนนะคะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมก็จะได้ 1 นะคะ แล้วก็เศษ2ส่วน 10 ก็คือ 0.2 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น 1.2 นะคะ ตัวหนังสือก็จะเขียนแทนด้วย 1.2 นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ ก็จะมีรูปทั้งหมด 3 รูปนะคะ เพราะนั้นก็จะเป็นทศนิยม 3 จุดนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายแบ่งเป็น 10 ส่วน ระบาย 4 ส่วนนะคะ ซึ่งก็คือเศษ4ส่วน 10 นะคะ ซึ่งก็เท่ากับ 0.4 นะคะ เพราะนั้นก็จะได้ 3.4 นะคะ ตัวหนังสือก็จะเป็น 3.4 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ ข้อนี้ก็จะมีรูป 2 รูปนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายระบาย 8 ส่วนนะคะ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น 2.8 นะคะ เขียนแทนด้วย 2.8 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ มีทั้งหมด 3 รูปนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายระบาย 1 ส่วนนะคะ จากทั้งหมด 10 ส่วนนะคะ เราก็จะเขียนเป็น 3.1 นะคะ ตัวหนังสือก็จะเป็น 3.1 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือนะคะ 4.5 นะคะ ก็จะต้องระบายทั้งหมด 4 รูปนะคะ รูปที่ 1 นะคะ นี้นะคะ รูปที่ 2 นะคะ ระบายตามนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปที่ 3 นะคะ เราก็จะระบายทั้งหมดนะคะ ต่อไปรูปที่ 4 นะคะ จะระบายทั้งหมดนะคะ ต่อไปส่วนจุด5นะคะ เราก็จะระบายรูปที่ 5 เป็น 5 ส่วนนะคะ ก็จะระบายครึ่งหนึ่งนะคะ ตัวหนังสือก็จะเขียนแทนด้วย 4.5 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ 1.8 นะคะ เราก็จะทำการระบาย 1 รูปนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกส่วนนะคะ ตามนี้ ต่อไปส่วนจุด8นะคะ เราก็จะระบายรูปทั้งหมด 8 ส่วนนะคะ นี่ก็จะเป็น 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ เราก็จะเขียนเป็น 1.8 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 3.0 นะคะ แสดงว่าเป็นการระบาย 3 รูปนะคะ อันนี้เป็นรูปที่ 1 นะคะ รูปที่ 2 นะคะ ระบายหมดเลยนะคะ ต่อไปก็รูปที่ 3 นะคะ แล้วก็จะเขียนเป็นตัวหนังสือ 3.0 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ 2.9 นะคะ เราก็จะระบาย 2 รูปนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายเราจะระบาย 9 ส่วนนะคะ รูปที่ 1 นะคะ แล้วก็ระบายทั้งหมดเลยนะคะ รูปที่ 2 นะคะ แล้วก็ระบายทุกส่วนเช่นเดียวกันนะคะ ระบายหมดเลยนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายเราก็จะระบาย 9 ส่วนนะคะ เหลือไว้ส่วนเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวหนังสือก็จะเขียนแทนด้วย 2.9 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เขียนในรูปทศนิยมนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ เศษ 36 ส่วน 10 นะคะ ส่วน 10 ก็จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเขียนแทนด้วย 3.6 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ส่วน 10 นะคะ ก็จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ นับมาจากข้างหลังนะคะ ก็จะได้ 79.4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 1 ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้ 20.8 นะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้ 314.5 นะคะ